ดูกระรอกเจ้าดำน้อยกับลูกกระรอกนะครับ <laughs> น่ารักมากเลย ตรงนั้นจะเป็นลูกกระรอกนะครับ ตัวเล็กๆ ดูเจ้าดำน้อยเล่นกับลูกกระรอก น่ารักมากเลย ดูเขาเล่นกันนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นลูกกระรอกตัวไหนนะครับเนาะ เขาเล่นกันแล้ว เขาหยอกล้อกันนะครับเนาะ น่ารักมากเลย น่ารักมากนะครับเนาะ <laughs> ตัวเล็กๆก็เล่นด้วยนะครับเนาะ น่ารักมาก ดูเจ้าดำน้อย เจ้าดำน้อยมีเพื่อนเล่นแล้ว ก็อาจจะอยู่สูงไปหน่อยนะครับเนาะ เจ้าตัวเล็ก นี่เป็นเจ้าตัวเล็กนะครับเนาะ ผมว่าเป็นลูกเจ้าตัวเล็กแน่ๆเลย เพราะว่าเจ้าตัวเล็ก อยู่ไม่ห่างนะครับเนาะกับ ลูกกระรอกตัวนี้ ดูเจ้าตัวเล็ก นั่นไง นั่นไงนั่น ดูลูกกระรอกน้อย ดูเจ้าตัวเล็ก ดูเจ้าตัวเล็ก น่ารักมากเลย โอ้ยน่ารักจริงๆ ลูกเจ้าตัวเล็กแน่ๆ นั่นแหละ เห็นไหม โอ้เจ้าตัวเล็กมีน้อง เจ้าตัวเล็กมีน้องแล้วโอ้ยน่ารักมากเลย ดูเจ้าตัวเล็กจะพยายามคาบเนาะ คาบลูกกระรอก ไปรังของเขานะครับนั่นเห็นไหม เคยเห็นไหมกระรอก แม่กระรอกคาบลูกกระรอก นั่นนะกระโดดไปโน่นแล้ว โอ้ไวมากนะครับเนาะ โน่นเจ้าตัวเล็กคาบไปแล้ว ดูเจ้าตัวเล็กคาบไปแล้ว โน่นน่ะโน่นน่ะดูเขาคาบไปแล้วโน่นโน่นโน่น ดูเขาคาบ ผมทำคลิปมานานก็เพิ่งเคยเห็นว่า แม่กระรอกคาบลูกกระรอกเอาไปไว้รังโน่นน่ะ นั่นรังเขาอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะ นั่นนะ น่ารักมากเลยเจ้าตัวเล็ก ลูกเจ้าตัวเล็กจริงๆนะครับเนาะ น่ารักมากเจ้าตัวเล็ก สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ